ดำริขึ้นในใจเลยลูกถอยจากตัวถอยเอง ถอยจากเอาถอยจากไม่เอาทุกสิ่งอย่างถอยจากเอาถอยจากไม่เอา ดำริในใจถอยจากตัวถอย พร้อมกันทุกสิ่งอย่างเดี๋ยวมันดับล้างไปเองว่างล้างไปเอง อย่าไปยืนเซื่อบื้ออยู่นะ นิ่งๆเฉยๆนี่ไม่ได้ช่วยอะไรก็เรียกว่าดักดานอยู่ในกะลากระดองตัวเองอยู่ ถอยอีกถอยจากตัวถอยอีก ไม่ใช่อะไรในจิตไม่ใช่จิตกับอะไร ถึงมาถึงได้ค่อยดับล้างว่างล้างไปโลกแต่มัวแต่อะไรในจิตมัวจิตกับอะไรนี่มันกรรมมโนกรรม ยังไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตระกูลเดียวกันกับสรรพสัตว์อะ ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตนี่โอด ดำริเรื่อยๆถอยจากตัวถอยตัณหามันออฟไซด์บ่อยนี่ตัณหามันคอยจะ ออฟไซด์บ่อยนี่ มัวแต่อะไรในจิตนี่เขาเรียกว่าตัณหามันออฟไซด์ มัวแต่จิตกับอะไรก็ตัณหามันออฟไซด์อีกแล้วเนี่ย ถอยดิถอยจากตัวถอย พร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่านอกหรือใน มันจะกลายเป็นดับล้างไปเอง ชิเมียชิงสี่ไปเอง คงชิงสี่ไปเอง วัวพูดจะเมื่อยขานไกลเลย พวกมึงก็ แบบพวกมึงเหมือนเดิม น่าจริง ไม่มีขอบเขตออกเลยลูก เปิดอีกเปิดไปเรื่อยๆอีก ลูก
Mở tiếp, mở liên
ถอยจากตัวถอยเองกันแบบไม่มี ขอบ เข
lùi từ chính cái lùi theo cách không có giới hạn,
ต ไม่มีขอบเขตออกไปอี ก
không có giới hạn ra tiếp.
อย่าแค่นี้แค่นั้น ลูก
Đừng giới hạn này giới hạn nọ.
ไม่มีแล้วก็ไม่มีไปอีก
Không có rồi thì không có,
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปอี
không có cả có cả không có tiếp.
ก ไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีขอบเขตอี
Không có giới hạn rồi không có giới hạn tiếp,
ก ไม่มีขอบเขตเรื่อยๆอี
không có giới hạn liên tục.
ก ก็เพราะนิสัยมันชอบมีขอบเขต
Bởi vì thói quen nó thích có giới hạn.
ไง อุปทานนิสัยมัน ชอบแค่นี้แค่นั้นแค่สภาวะ
Thói quen ảo tưởng thì nó thích giới hạn này, giới hạn nọ, giới hạn chẳng có, giới hạn chẳng tính, giới hạn ngoài, giới hạn trong,
แค่ลักษณะ แค่นอกแค่ในแค่ อาการก็แค่
giới hạn.
อุปทานนิสัยมันก็ มีขอบเขต
Thói quen ảo tưởng
อยู่เรื่อย
nó cũng có giới hạn.
ฉะนั้นไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มี ขอบเขตอีก
Thế giới không có giới hạn rồi thì không có giới hạn tiếp.
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้าง ไปทุกขอบทุกเขตที่มันเป็นกรรม
Nó sẽ xóa dấu vết mọi ranh giới, mọi giới hạn nó đến từ thói quen ảo tưởng.
นิสัยนะ มันจะได้ไม่อยู่แค่กรรม นิสัยไม่อยู่แค่
Thế giới thì không giới hạn ở thói quen.
ความคุ้นเคยไม่อยู่แค่ความเคยชิน ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยอีกพร้อม
Lùi rồi lùi tiếp,
กันทุกสิ่งอย่าง
lùi từ cái lùi tiếp, đồng thời mọi thứ.
ยุติตัวค่อยเริ่มค่อยจบรู้ยุติตัวค่อย เกิดค่อยดับ
Dừng cái cố bắt đầu, dừng cái cố kết thúc, dừng cái cố sinh, dừng cái cố diệt.
ถอยจากตัวถอยเองมันก็ ยุติ ตัวค่อยเกิดค่อยดับให้แล้วในภายใน
Lùi từ chính cái lùi, nó đã dừng cái cố sinh cố diệt rồi ở bên trong,
นอกในพร้อมกัน
ngoài trong đồng.
ว่างแมวว่างคงผู้เย้าคง
Trống không không muốn trống không,
ไม่ไม่เอาไม่ผู้ผู้เย้าผู้
không không muốn không.
หมดตัวหมดบาน
Hết nụ hết nở,
บานทิ้งบานตูมทิ้งตูม
nở bỏ nở, nụ bỏ nụ, nở bỏ nở,
บานทิ้งบาน บานหลุดพ้นจากความ บานบานหมดจากความบาน
nở giải thoát từ nở, nở hết từ sự nụ,
บานทิ้งบานหมดตูมหมดบาน
nở bỏ nở, hết nụ hết nở.
ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัว
Lùi rồi lùi tiếp, lùi từ cái lùi tiếp,
ถอยอีก ดับล้างกันบ่อยๆ ดับล้าง
dập tắt rửa liên tục,
กันนานๆ
dập tắt rửa lâu lâu.